นะฮะแล้ววันนี้นะฮะก็ต้องขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการกล่าวแสดงความเสียใจนะครับกับวงการเพลงนะครับรวมถึงแฟนๆเพลงบลูส์ทั่วโลกนะครับเพราะว่าวันนี้ Blues Legend ของเรานะฮะ บี บี King ก็ได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้วนะครับด้วยวัย แปดสิบเก้า ปีที่ลาสเวกัสนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆนะฮะที่บุคลากรระดับนี้เนี่ย ต้องมาเสียชีวิตไปจริงๆแล้วก็ถือว่าอายุยืนนะฮะแล้วก็เห็นเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยหลังๆเนี่ยยืนเล่นไม่ไหวแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องนั่งแล้วเนี่ยนะฮะ
โอ้ยแต่เอ๋ยเคยฟังเพลงผลงานของเขานี่เพราะทุกเพลงเลยนะพี่พุทธ
ใช่กีตาร์ตัวนี้นี่เป็นแบบรุ่นพิเศษของเขาเลยนะ
ค่ะ
อ่ะน้ำหนักมันอาจจะเยอะมากแล้วคุณคุณตาเขาคงไม่ไหวแล้วเลย
ค่ะ ยังไง True Insider ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะจริงๆ
นะครับ ครับผม
วันนี้นี่มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่พุทธที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกัน
อือหือ เหรอมีอีกเหรอเนี่ย
ใช่ มีค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการแบบว่าเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องของพี่จาพนมค่ะคือหนังของเขาก็คือ
โอ้ อ้อแล้วไป ครับ
Skin Trade ที่เรารู้กัน
อืม
ตอนนี้นะคะ Skin Trade เนี่ยยอดทำรายได้ในอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปขยายพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ครับ
Skin Trade ภาพยนตร์ที่บีจาพนมเป็นนักแสดงนำทำรายได้ไม่ดีนัก จากการเปิดเผยของ box office mojo dot com เว็บไซต์รายงานรายได้ภาพยนตร์ชื่อดัง โดยเว็บไซต์ดังกล่าวแจ้งว่า Skin Trade ทำรายได้ไปได้เพียง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนต์หรือราว ห้าพัน กว่าบาทค่ะ หลังจากเข้าฉายได้ สาม วันในสหรัฐ โดยเป็นการเข้าฉายแบบจำกัดโรง เพียงโรงเดียวเท่านั้น Skin Trade เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของนิกคาซิดีหรือว่าดอฟ ลันเกรน ตำรวจคู่ปรับตัวฉกาจของเจ้าพ่อค้ามนุษย์วิกเตอร์ดากวิก รับบทโดยรอนเพลแมน ที่ตามล่ากันแบบชนิดที่ต่างฝ่ายต่างก็ล้วนแล้วเจ็บแค้นฝังใจกันจนเกินจะให้อภัย นิกออกเดินทางตามล่าวิกเตอร์มาจนถึงประเทศไทย และได้พบกับนายตำรวจท้องถิ่นอย่างโทนี่ หรือว่าจาพนมทำให้นิกและโทนี่ต้องร่วมมือกันช่วยเหลือ และกวาดล้างวงการค้ามนุษย์ไปให้สิ้นซากไปสักที
No one with a heart can do what you do.
Blood money is still money.
หลายคนอาจจะเข้าใจว่า Skin Trade เป็นหนังฝรั่ง แต่ความจริงแล้วเป็นผลงานของผู้กำกับชาวไทย อย่างเอกชัยเอื้อครองธรรม ที่เคยทำหนังนักมวยบอกเล่าชีวิตของน้องตุ้มปริญญา ใน Beautiful Boxer มาแล้วค่ะ
อย่างผมพอจะเป็นนักมวยได้ไหมครับ
ไม่มีทาง
รวมไปถึงหนังสยองขวัญ The Coffin นอกจากนี้ยังมีผลงานละครเวทีทั้งลมหายใจ The Musical และ Boxing Boy
รัก
โดย Skin Trade ผู้ซัดอันตรายเข้าฉายในไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ และทำรายได้ไม่ดีนักเช่นเดียวกัน คือรายได้ประมาณ สี่จุดหก ล้านบาท
Negotiation
No, no, wait, wait!
over.
ก่อนหน้านี้ Skin Trade เปิดตัวออกฉายที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันที่ เก้า เมษายน และทำรายได้ในสัปดาห์เปิดตัวไปเกือบ แปดหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือราว สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ
ค่ะ ก็เอาใจช่วยพี่จาพนมนะคะ เชื่อว่าความโกอินเตอร์ของพี่เนี่ยจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ ต้องมีผลงานออกมาให้พวกเราได้ชมกันอย่างแน่นอน
โอ้มีแน่นอนนะฮะเพราะว่าระดับจานี่จริงๆที่ต่างประเทศเขาดังมากนะ
ค่ะ อืม
ดังในขณะที่ว่าดังดังเหมือนกับดังมากกว่าที่คนไทยเราจะคาดถึงก็แล้วกันนะ
ค่ะ
จริงๆนะฮะฝรั่งทุกๆคนเลยนะครับเขาจะรู้จักจาพนมแล้วก็มันกลายเป็นเป็นมุกได้อะคือบางทีเนี่ยเล่นกันแล้วก็บอก
ค่ะ
you want me to องบาก you อย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเขาเขาพูดอย่างนั้นกันเลยนะฮะ
ก็คือรู้จักจาพนมนี่ในฐานะที่เป็นองค์บากเป็นต้มยำกุ้งมาก่อนใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ต้นสังกัดก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะฮะว่า สาเหตุของการที่หนังเรื่องนี้ทำรายได้น้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าภาพยนตร์นั้นเหมือนกับถูกลักลอบนำไปปล่อยให้โหลดในเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ทางต้นสังกัดก็เลยเหมือนกับแก้ปัญหานะฮะโดยการที่เข้าฉายแค่เพียงโรงเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็ให้ดาวน์โหลดผ่านวิดีโอ on demand แทนนะครับแน่นอนนะฮะพอโรงฉายน้อยก็ตังค์น้อยธรรมดาครับ
ค่ะ ใช่ แล้วยิ่งในไทยอย่างงี้ก็น่าจะชนกับอีกหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจอย่างเช่น
ใช
The Avenger อย่างนี้ด้วย
่ โอ้ยแน่นอน
ก็เป็นว่าอุดหนุนของคนไทยละกัน จะได้แบบว่าไปดังที่เมืองนอกนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมากับสกู๊ปต่อไปค่ะ
ครับ